การให้อภัยหลายคนสงสัยว่า หากคนคนหนึ่งทำเลวกับเราไว้มากๆ แล้วเราจะไปเมตตาหรือให้อภัยเขาลงได้อย่างไร ที่ถามมาเช่นนั้น เพราะสิ่งที่หลายคนยังไม่ทราบก็คือ การให้อภัยไม่ใช่การทำเพื่อสร้างชีวิตให้กับคนที่เราเกลียดให้ดีขึ้น แต่เป็นการกระทำเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตัวเราเองค่ะ เกลียดเขาเราทุกข์ เมตตาเขาเราสุขเอง นี่แหละคือความหมายอันลึกซึ้งของธรรมที่เรียกว่ามโนกรรม ซึ่งแปลว่า กรรมที่กระทำด้วยจิตใจ จำคำที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เถิดว่า เจ้าจะไม่ถูกลงโทษเพราะเจ้าโกรธ แต่เจ้าจะถูกลงโทษเพราะความโกรธของเจ้าเอง เลิกหยิบขวดยาพิษขึ้นมาดื่ม แล้วหวังว่าคนอื่นจะตายนะคะ เรานั่นแหละจะตายก่อนเขา การให้อภัยก็เหมือนการให้อภัยตัวเองค่ะ ปลดเปลื้องพันธนาการความโกรธความเกลียดที่เขาสร้างไว้กับเราออกค่ะ เมตตาเขา รักเขาเหมือนรักเรา แล้วสิ่งที่เราโกรธ สิ่งที่เราเกลียด ก็จะกลับกลายมาเป็นกัลยาณมิตร มาเป็นบริวาร มาเป็นผู้จงรักภักดี และรักเราอย่างไร้เงื่อนไขเช่นกันค่ะ ฉลาดในการใช้ชีวิตในมิติที่3นะคะ ไม่มีใครทำร้ายเราได้ค่ะ นอกจากตัวเราเอง อาจารย์เจ้าสัวเน้นย้ำนะคะ เลิกหยิบขวดยาพิษขึ้นมาดื่ม แล้วหวังว่าคนที่เราเกลียดนั้นจะตาย ฟังทวนซ้ำบ่อยๆนะคะ คุณจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์สื่อและครูบาอาจารย์ที่รักคุณที่พยายามสอนคุณด้วยรักค่ะจากอาจารย์เจ้า